อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับหนูจิราภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เรามาอยู่ในช่วงมาร์คไปเล่าไปนะคะ วันนี้หนูจะพาไปท่องเมือง สิบสาม เมืองอาถรรพ์นะคะ แต่ว่าคงจะมาสักครึ่งนึงแหละนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเล่าทั้ง สิบสาม เมืองอาถรรพ์นี้ต้องไม่ทันแน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูจะมาทำสูตรน้ำสำหรับต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ใช้ดื่มในช่วงท้องว่างนะคะ บอกเลยว่าดีมากนะคะ ทุกคนและเป็นสูตรมาร์กหน้าด้วยค่ะทุกคนทำครั้งเดียวใช้ได้ทั้งดื่มแล้วก็มาร์กหน้านะคะ ก่อนที่จะไปดู สิบสาม เมืองอาถรรพ์ระดับโลก เราไปดูสูตรมาร์กหน้ากันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้มีสองอย่างด้วยกันทั้งมาร์กและก็ทั้งดื่มนะคะ วันนี้น้ำนะคะนี่เลยค่ะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ ใส่ในโถปั่นเลยค่ะทุกคนน้ำมะพร้าว อันนี้น้ำมะพร้าวน้ำหอมสองลูกนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะ หนูใส่สามชิ้นนะ หนูไม่ได้หั่นเลยไม่รู้ว่าจะละเอียดหรือเปล่าเนาะ ตามด้วยแอปเปิลค่ะ แอปเปิลหนึ่งลูก แค่นี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถนำไปปั่นได้เลย นี่ได้เรียบร้อยค่ะ ส่วนความละเอียดนะคะ ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ ว่าจะชอบละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ แต่ว่านี่ทุกคนได้แล้ว บอกเลยอร่อยมาก น้ำมะพร้าวหวานมาก เทใส่แก้วค่ะ หนูจะไม่แยกกากแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าดื่มไม่ได้ก็สามารถแยกกากได้นะคะ นี่ได้แล้ว และอีกหนึ่งส่วนนะคะ หนูจะตักไว้สำหรับมาร์กหน้านะคะ ในถ้วยนี้มีแป้งข้าวเจ้านะคะทุกคน ประมาณสองช้อนค่ะ แล้วก็คนค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ทั้งมาร์กแล้วก็เครื่องดื่มสำหรับต้านอนุมูลอิสระนะคะ ไปค่ะ ไปดื่มและไปมาร์กกัน ได้มาแล้วนะคะ ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็มาร์กหน้านะคะ ทุกเครื่องดื่มใช้ดื่มได้ทุกวันเลยนะคะ โชคดีช่วงนี้แบบที่บ้านมีมะพร้าวและสามารถใช้มะพร้าวทำแบบนี้กินได้ทุกวันเลย ผสมกับน้ำผลไม้ต่างๆเนาะ กินแล้วอร่อยค่ะ เราจะมาเริ่มทั้งการพาไปท่องเมือง สิบสาม เมืองอาถรรพ์นะคะ แล้วก็จะเริ่มมาร์กหน้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พร้อมทั้งการเล่าและการมาร์กหน้านะคะ สูตรมาร์กหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาป้ายบนหน้าได้เลย สูตรมาร์กนี้จะเป็นคล้ายๆโคลนมาร์กหน้านะคะ แต่ว่าทำให้หน้าขาวด้วยนะ สามารถกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ เมื่อใช้เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวหนูขอเปิดไฟนิดนึง มืด เราจะได้เห็นหน้ากันชัดมากขึ้นนะคะ มาเริ่มกันที่เมืองแรกเลยดีกว่านะคะ ประเทศยูเครนค่ะ ก็คือเมืองเชอร์โนบิลนะคะ ที่นี่นะคะเป็นเมืองเกิดเหตุโศกนาฏกรรมช็อกโลกที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากที่สุดระดับโลกเลยนะคะ มันเป็นประวัติศาสตร์เลย นั่นก็คือการระเบิดของโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งเก้าแปดหก หรือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนนะคะ จัดอันดับความรุนแรงได้ที่ ระดับ เจ็ด นะคะ ปริมาณกัมมันตรังสีรุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มเกาะฮิโรชิมาในสงครามโลกครั้งที่สอง ถึง สี่ เท่านะคะ และผลจากการระเบิดในครั้งนั้นนะคะทำให้กัมมันตรังสีนะคะลอยปนเปื้อนไปในอากาศนะคะทำให้พวกสหภาพโซเวียตนะคะทั้งยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตก แล้วก็ยุโรปเหนือทางยูเครนเบลารุสต่างๆนะคะ คือได้รับผลกระทบไปหมดนะคะทำให้ชาวบ้านได้รับสารปนเปื้อนทำให้เกิดมะเร็งนะคะ และก็ทำให้เกิดการผ่าเหล่าผ่ากอทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตนะคะ ซึ่งในครั้งนั้นจำเป็นจะต้องอพยพชาวบ้านออกมานะคะ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตถึง สี่พัน คนนะคะ เสียชีวิตจากการผ่าเหล่าผ่ากอ แล้วก็การเป็นโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ นี่การใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วก็มาร์กเนี่ยบอกเลยว่ามันแห้งเร็วมากทุกคน ก็ต้องทาซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะทาให้มันหนาๆไปก่อน เดี๋ยวทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีแล้วก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวหนูจะเล่าอีกหนึ่งประเทศนะคะ ว่าเป็นประเทศอะไรที่สยองถัดมาค่ะ ประเทศที่สองนะคะก็คือประเทศลอนดอนนั่นเองค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของหอคอยแห่งลอนดอนคือ Tower of London นั่นเองค่ะ พระราชวังหลวงหรือป้อมปราการเนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเทมส์ของกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษนะคะ เป็นราชวังที่เดิมสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษเมื่อปีคศหนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะ Tower of London แห่งนี้นะคะ เคยเป็นป้อมที่ขังนักโทษที่มียศสูงศักดิ์และยังเป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับประหารชีวิตและทรมานนักโทษอีกด้วย วิญญาณที่ต่างคนต่างเล่าขานกันมานะคะ ว่าเป็นวิญญาณที่ปรากฏอยู่บ่อยๆ คือวิญญาณของพระนางแอนโบลีนนะคะ มเหสีองค์ที่สองของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะคะ ซึ่งถูกประหารชีวิตฐานนอกพระทัยพระเจ้าเฮนรี่นะคะ ว่ากันว่านะคะ ตอนที่ประหารยกพระเศียรขึ้นมายกศีรษะของพระองค์ขึ้นมาเนี่ยตาของพระองค์ยังคงเปิดอยู่ แล้วก็ปากของพระองค์ยังคงแบบพูดมุบมิบมุบมิบนะคะ ผู้คนที่ไปดูการประหารนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่านะคะ พระนางผู้สาปแช่งนะคะ และบางครั้งนะคะ พระนางยังปรากฏกายให้เห็นในแบบของรูปหัวขาดนะคะ และมีคนได้ยินและได้เห็นนะคะ มีหญิงสาวเดินคลุม ผมอยู่นะคะ อยู่ที่บริเวณบริเวณระเบียงที่มีการปิดตายนะคะ แถมนะคะ บางครั้งได้ยินเสียงโซ่ตรวนลากไปทั่วห้องด้วยนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังมีเหตุการณ์แปลกๆให้ได้เห็นและได้เล่ากันอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องมาร์กก่อนดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดนูทาไปมาร์กไปจนจะหมดอยู่แล้วนะทุกคน คือมันยิ่งทายิ่งแห้งนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่มีผิวมันนะ ใช้แล้วมันจะทำให้ดูดซับความมันออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทิ้งไว้จนแห้งนะคะ โอเค เราไปต่อที่เมืองที่สามค่ะ เมืองที่สามนะคะ ก็คือเมืองนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนาของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เมืองนิวออร์ลีนนะคะ เป็นเมืองท่าสำคัญของสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นเมืองขึ้นชื่อที่สุดในอเมริกาเรื่องผีดุนะคะ ชาวเมืองต่างๆ เคยได้ยินเรื่องเล่าหรือได้ยินสิ่งประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว สารพัดรูปแบบทั้งในเรื่องของการตายของคนจำนวนมากนะคะ หลุมศพที่มีให้เห็นกันเกลื่อนกลาด ผีดูดเลือดไปจนถึงลัทธิพ่อมดหมอผีวูดูนะคะ เพราะนั่นคือมีโรคระบาดร้ายแรงนะ ก็คืออหิวาและก็ไข้เหลืองที่ฆ่าชีวิตชาวเมืองไปทีละหมื่นหมื่นนะคะ ผีที่เห็นและรู้จักกันนะคะ ก็คือผีมารีลาโวนะคะ ทุกวันนี้นะคะ อิทธิพลของมารีและลูกสาวที่มีต่อเมืองนิวออร์ลีนยังไม่จางหายไปนะคะ ทั้งคู่ถูกฝังกันอยู่ที่สุสานสองชั้นทำจากหินขาวที่แท่นฝังศพหมายเลขหนึ่งในสุสานเซนต์หลุยส์ค่ะ ส่วนสถานที่ที่ผีดุในเมืองนิวออร์ลีนนะคะ ก็คือคฤหาสน์หรูที่ได้รับการสืบทอดของเดอฟิลลอรีนะคะ ในปี หนึ่งแปดสามหนึ่ง นะคะ เธอคือสาวอเมริกันชั้นสูงนะคะที่มีบ้านหรูหรา และน่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ว่ากันว่านะคะ เหยื่อที่ถูกเธอฆ่านั้นเธอได้ทรมานทำให้พิการแล้วก็บางรายนะคะ เธอได้เย็บปากเพื่อให้อดอาหารจนตายนะคะและบางรายก็ยังถูกขังในกรงสุนัขนะคะ ซึ่งเล่าลือกันว่าศพที่เธอฆ่ามาแล้วมากกว่าร้อยชีวิตนะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ คือบ้านของเธอนั้นโดนไฟไหม้นะคะ จึงทำให้นักดับเพลิงต่างๆ ต้องเข้าไปในบ้าน จึงได้พบเห็นกับทาสที่ถูกทำร้ายอยู่ที่นั่นนะคะ แต่น่าแปลกใจคือเธอคนนี้รอดพ้นจากการดำเนินคดีนะคะ เพราะว่าเธอมีญาติที่เป็นผู้ว่าใหญ่และก็มีความร่ำรวยทำให้เธอได้รอดพ้นจากคดีนี้ไปได้ แต่ที่แน่ๆคือคฤหาสน์ดังกล่าวนะคะ มีสิ่งที่หลายคนไม่อยากพบเห็นก็คือวิญญาณหลอนมีทั้งการกรีดร้องนะคะ การปรากฏตัวให้เห็นนะคะ และมีเสียงหวาดกลัวดังมาให้ได้ยินเป็นระยะระยะนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคนกับสามเมืองสุดโหดนะคะ ที่มีความสยองขวัญมากๆนะคะ ตอนนี้หนูขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อค่ะ ตอนนี้หนูล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็จะใช้ครีมสำหรับทาฝ้าทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ ทุกคนหนูจะมีเนี่ย บริเวณที่จมูกเนี่ยนะคะ หนูก็จะพยายามใช้พวกครีมทาฝ้ากันมาตลอดเลยนะ หนูไม่อยากให้มันลุกลามไปไหนไกลๆนะคะ ตอนนี้หนูใช้ของ Solution Melasma Clear Cream Extra นะคะ ตอนนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เพิ่มปริมาณขึ้นด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นครีมทาฝ้าที่ถือว่าชอบนะ เพราะว่าเนื้อเขาจะมีความแน่นนะคะ ที่ทาตอนกลางคืนหน้าฉ่ำมากทุกคน โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอจบ ในเรื่องของ สิบสาม เมืองร้างอาถรรพ์ก่อน ถ้าเกิดว่าเล่ายาวกว่านี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆ ทุกคนจะเบื่อเอานะคะสำหรับสูตรมาร์กหน้าแล้วก็น้ำต่อต้านอนุมูลอิสระทุกคนก็ไปทำดื่มแล้วก็มาร์กกันดูได้นะคะสำหรับสูตรมาร์กหน้าตัวนี้ไม่แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือตัวมาร์กมีความแห้งติดผิวมากๆนะคะสองก็คือมันมีกรด เอ เอช เอ จากสับปะรดนะคะ จะทำให้แบบมีการกัดผิวมากเกินไป ฉะนั้นแนะนำให้ทำแค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ และอยากให้หนูเล่าเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ หนูไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ